เฮ้ยใจเย็นเพื่อนต้องรีบร้อนน่ะ อีกตั้งสามสิบนาทีอ่ะกว่าไอ้แก่นั่นจะกลับมา มี
สวัสดี TikTok ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Talk About Movie ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำหนังดีน่าสะสมและหนังดีที่ควรหยิบยกมาดู และภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ไทยแนวแอคชั่น thriller ชวนติดตามหาความจริงตลอดทั้งเรื่อง แม้เวลาจะผ่านมา ยี่สิบหรือสามสิบ ปี ภาพยนตร์เรื่องนี้ก็ยังถูกกล่าวถึงจนถึงปัจจุบันอาจจะมีข่าวดีสำหรับคอหนังไทยที่รักหนังไทยในยุคนี้ จะได้ชมภาพยนตร์เรื่องนี้ในฉบับ remaster ในเร็วๆนี้ ภาพยนตร์ที่ผมจะมาแนะนำในคลิปนี้ก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่อง กะโหลกบางตายช้ากะโหลกหนาตายก่อน The Dumb Die Fast The Smart Die Slow ในปี พศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ หรือปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นเรื่องราวของสลัก ชนาง ตวง หนึ่งหญิงสองชาย เรื่องราวเกิดที่ปั๊มน้ำมันทางภาคใต้ หรือเบตงของมหาเพลงเศรษฐีหนุ่มพ่อม่ายที่มีแฟนสาวสวย คอยดูแลปั๊มสาวทรงเจ๊สุดเซ็กซี่อย่างชนาง อยู่มาวันหนึ่งอดีตนักโทษแหกคุกหรืออดีตหัวขโมยตู้เซฟอย่างสลัก แหกคุกออกมาภาคใต้จึงมาขออาศัยและขอทำงานกับชนางที่ปั๊มน้ำมันของมหาเพลงเศรษฐีหนุ่มพ่อม่ายจึงรับสลักมาทำงานด้วยในใจของชนางนั้นมีความละโมบโลภมากโลภโมโทสันอยู่เป็นผู้หญิงที่ทำได้ทุกอย่างเพื่อเงินเขาจึงรับสลักมาทำงานเพื่อมีแผนขโมยตู้เซฟของมหาเพลงสามีของเธอและหลังจากที่สลักทำงานและพยายามขโมยตู้เซฟของมหาเพลงให้กับชนางเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดอย่างตวง ก็ดันโผล่มาท่ามกลางการเปิดตู้เซฟสลักจึงฝากฝังชนางรับตวงมาทำงานที่ปั๊มด้วยเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปอย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกันครับสิ่งที่น่าสนใจของภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือใช้ฟิล์มนัว ฟิล์มนัวก็คือฟิล์มที่มีสีดำคำว่านัวมาจากภาษาฝรั่งเศสฟิล์มนัวก็คือฟิล์มสีดำนั่นเอง จะมีสีดำมากกว่าสีอื่น เขาเลยเรียกฟิล์มนัวและภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะเป็นภาพยนตร์ไทยอันดับต้นๆที่เน้นใช้ฟิล์มนัวถ่ายทำบรรยากาศในภาพยนตร์เรื่องนี้ดำ dark เหมือนหนังต่างประเทศชวนกดดันชวนติดตามตลอดทั้งเรื่องและเป็นภาพยนตร์ที่เข้มข้นมีไม่บ่อยที่จะมีหนังไทยแนวนี้เกิดขึ้นมาภาพยนตร์เรื่องนี้ผมจึงอยากแนะนำให้ทุกท่านได้ติดตามและหาชม ภาพยนตร์เรื่องกะโหลกบางตายช้ากะโหลกหนาตายก่อน The Dumb Die Fast The Smart Die Slow นำแสดงโดย เอ็ม สุรศักดิ์ วงษ์ไทย แอน อังคณาทิมดี ขจรศักดิ์ รัตนนิสัย กำกับการแสดงโดย มานพ อุดมเดช ขอบคุณสำหรับท่านที่กดเข้ามาชมรายการ คลิปวิดีโอหน้าหรือจะเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไร โปรดติดตามรายการทาง TikTok สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
ทิ้งปืน กูบอกให้ทิ้งปืน ทิ้ง ทิ้งสิ ทิ้งเลย
Talk about movie by Samuel.